โคดเซ็งงอีส uh> ัตว์แม่งเอ้แมนยูนะครับสุดท้ายแล้วนะฮะการทุบหม้อข้าวของตัวเองสุดท้ายตีบินเบาไม่แตก ไม่สามารถเอาชน,นะท็อตแนมฮอสเปอร์แล้วก็คว้าทโทรฟี่ยูโรปาลีกมาครองได้มันก็เลยกลายเป็นฤดูกาลที่ว่างเปล่านะครับมอข้าวก็ระเบิดไปเป็นที่เรียบร้อยสุดท้ายไม่มีอะไรจะแดกถือว่าเป็นฤดูกาลที่ต้องใช้คำว่าแม่งโคตรบัดซบตบชัก บตรซบตกชักจริงๆนะครับฤดูการนี้แพ้แม่งกับทุกสัปดาห์ชนะใครก็ไม่ค่อยเป็นนานๆจะชนะทีหนึ่งอุตส่ามีความหวังนะครับในบอลถ้วยคิดว่าน่าจะเป็นทางลัดไปสู่ถ้วยใหญ่แหล่งคุมทรัพย์อย่างยูฟาแชมเปี้ยนส์ลีกตอนจบอกหักนะเป็นตอนจบที่ไม่มีความแฮปปี้เอนดิ้ง ไม่มีความแฮปปี้รูตี้ไม่มีแฮปปี้รูตูดนะเป็นตอนจบที่น่าสะจุดสยองน่าเศร้าใจคิดแล้วแม่งก็ต้องถอดใจแบบนี้ครับแต่ก่อนที่ จะไปว่ากันถึงเนื้อหาถึงรายละเอียดนะครับของเกมเมื่อคืนนี้ที่บินเบานะครับผมขออนุญาตแนะนำนะครับท่านชายโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับท่านชายที่ไม่ซอยยิกนะอาการแผ่วปลายนะฮะเหี่ยวนะฮะจิตใจก็หดหูนะฮะหำมันก็นเลยหดลงไปด้วยนะแล้วก็ มันมันไม่ปิดปี๊ปิด,ปดมันไม่จูโดเธอผิดหรือไม่ผิดนะครับก็ขออนุญาตนะฮะว่านี่เลย MX นะครับวิตามินสมุนไพรเพื่อท่านชายนะครับเป็นวิตามินนะครับที่บำรุงร่างกายไม่ใช่ไม่ใช่เป็นยาเร่งนะครับถ้าเป็นยาเร่งเป็นยากระตุ้นเนี่ยกินมากไปมันไม่ดี หลอดเลือดมันขยายแล้วมันมีสิทธิ์ระเบิดแตกโลาออกมานะครับเพราะว่าเราไปเล่งมันไปเล่งให้มันแบบโอ้โหผงาดงาคำโลกาแต่อันนี้ครับเหมือนวิตามินบํารุงร่างกายนะครับกินทุกวันบํารุงทุกวันเรื่องสุขภาพต้องแก้ที่สุขภาพนะฮะจำไว้เลยนะครับเรื่องสุขภาพมันต้องแก้ที่สุขภาพสมรรถภาพเราไม่ดีเราก็ค่อยๆนะครับทําให้สมรรถภาพเราเนี่ย มันดีแค่นั้นเองก็กินตัวนี้ทุกวันนะครับวิตามินสะบุนไพร MX นะครับแล้วก็โปรโมโชั่นพิเศษโอ้โหนะครับสำ,สำหรับท่านที่สนใจสั่งซื้อนะครับโปรโมชั่นพิเศษเฉพาะแฟนๆนะครับช่องบอบู h a n n e l ก็ง่ายๆฮะแจ้งว่านะฮะแจ้งใบเนี่ยผมแปะลิงก์ไว้ให้แจ้งว่าสนใจสั่งซื้อดูมาจากบอบูโทษนะฮะ ลดกระนำซัมเมอร์สยองไปเลยนะครับ30%และแถมฟรี1ซองทุกชุดนะครับนี่จำไว้เลยนะฮะ MX วิตามินสมุนไพรบำรุงร่างกายปัญหาสุขภาพปัญหาเรื่องสมรรถภาพทางเซ็กนะครับเราอย่าไปกินยาให้มันเร่งนะอย่าไปเร่งมันไปเร่งมันมากไม่ดีเพราะฉะนั้นบำรุงร่างกายทุกวันด้วย f x ฝากเอาไว้ด้วยครับโดยเฉพาะย,ายิ่ง ใครที่กําลังเจ็บช้าน้ําใจนะครับเพราะว่าแพ้เมื่อคืนนี้นะอะสั่งกันมาเยอะๆนะครับช่วยกันนิดนึงนะอืย้อนกลับไปในการศึกเมื่อคืนนี้นะครับที่ซานมาเมสเอาตรงๆนะก็สรารภาพกันตามตรงว่าก่อนเกมเนี่ย นะใจผมมันก็ไม่ค่อยจะอยู่กับเนื้อกับตัวมันรู้สึกหลอนๆหวงๆเหววงๆยังไงชอบกลน,นะครับคือมันไม่ได้มีความมั่นใจอะไรเลยเพราะว่าตลอดทั้งฤดูก,กาลที่ผ่านมาเนี่ยเราตามพลพัคปิศาจแดงมาตลอดเราจะเห็นว่ามันมันไม่ใช่ทีมที่สามารถที่จะวางใจได้มันไม่เหมือนเมื่อก่อนนะฮะมันผิดกับเมื่อก่อนเมื่อก่อนเนี่ยสมมติเข้าชิงฟุตบอลถ้วยสักรายการหนึ่งไม่ว่าคู่แข่งจะเป็นใครเนี่ย เรากลับนะครับเชื่อมั่นนะครับเรากลับเชื่อมั่นในความเป็นปีศาจแดงในความในความตายยากนะครับเหมือนกับคำว่ายูไนเต็ดวิลเน e วอร์ไดแต่พอมายุคหลังๆเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยนะครับฤดูกาลนี้มันกลายเป็นว่าโอเคผ่านเข้าชิงได้ก็จริงแต่มันก็ยังเหลืออีกหนึ่งด่านแล้วมันกลายเป็นด่านสำคัญเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยเจอกับทีมจากภาคพ,พื้นยุโรปนะครับ แต่ทีเนี้ยพอม,มาเจอกับทีมในพรีเมียร์ลีกด้วยกันแล้วก็เป็นทีมที่ช่วงหลังเนี่ยแพ้เข้ามาตลอดฤดูกาลเนี้ยก่อนเมื่อคืนนี้ก็โดนมาแล้ว3นัดอย่างทอนามอสเปอร์มันก็ไม่ได้นำพามาซึ่งความมั่นใจอะไรเลยนะครับผมเห็นคนที่แสดงความมั่นใจหรืออยากจะไปหงไปแห่แชมป์ล่วงหน้าเนี่ยยังคิดด่านในใจมึงจะเติมหาพ่อมึงหรออียเอาให้ได้แชมป์ก่อนนะต่อให้ได้แชมป์ก็ไม่ควรแห่ นะครับใครเขาแหกกันไปใครเขาอยากแหกใครเขาแหกกันไปนะรเราก็ต้องเาเรียกว่าต้องเทียมเนื้อเทียมตัวไม่ใช่ไอ้เฮี้ยแม่งเกมไม่ได้ศักสีักิรยภาพทีไม่ได้สูงกว่าเขาเลยอ้าวดันแบบโอ و, ้โหกูจะแหกกันแล้วแหกทำเฮี้ยอะไรสัตว์เว้แม่งโทษโทษโทษพูรหมดุดหงิดอีห่านะครับก็เอาตรงๆไม่ได้มีความมั่นใจอะไรเลยใจมันก็ตุ้มตุ้มต่อมต่อมนะครับ และถ้าเราบอกว่าผลการแข่งขันผลลัพธ์สุดท้ายเนี่ยที่มันออกมามันคือตัวบ่งชี้นะครับว่าผู้จัดการทีมเนี่ยตัดสินใจถูกตัดสินใจผิดนะครับทําถูกทําผิดนะครับล้มเหลวหรือประสบความสําเร็จถ้าเราวัดจากผลการแข่งขันผลลัพธ์สุดท้ายเนี่ยผมขอบอกเลยนะครับรูเบนอมริมคุณต้องรับผิดชอบเยอะหน่อยมันตังหิดตังหิดมาตั้งแต่เห็นรายชื่อผู้เล่น11ตัวจริงแล้วจำได้ไหมฮะเมื่อคืน เมื่อวานเนี่ยตอนผมพรีวิวเกมผมอันนี้ส่วนตัวนะคืออยากให้ตรงกลางเนี่ยเป็นอุกาเต้กับกาเซมิโรแล้วบรูโน่แฟร์นันเนี่ยขึ้นไปเล่นเป็นมิดฟิลด์ตัวลุกเป็นหมายเลขสิบแบบเต็มตัวไปเลยไม่ต้องมาพวักพวงในตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวกลางเดี๋ยวต้องรับเดี๋ยวต้องรุกนะครับเดี๋ยวต้องคุมจังหวะเดี๋ยวต้องขับเคลื่อนเกมเดี๋ยวต้องบงการนู่นนี่นั่นนะครับให้อูกาเต้กับกาเซมิโรเนี่ยบทบี้ คู่แข่งตรงกลางไปเลยนะครับเพราะว่าจัดเป็นมิดฟิลที่เล่นหนักนะครับแล้วก็เป็นมิดฟิลเชิงรับทั้งคู่บลูโน่จะได้มีอิสระในการสร้างสารร์เกมแต่ละกลรายชื่อตัวจริงออกมาจุดหนึ่งที่ผมรู้สึกไม่ค่อยจะโอเคสักเท่าไหร่คือเอาบลูโน่นะครับมาคู่กับกาเซมิโรผมบอกว่ากาเซมิโรเนี่ยโอเคช่วงหลังปาดเปลี่ยวขึ้นจริงนะครับแต่ ด้วยสังขารด้วยอายุเนี่ยมันไม,ม,นไม่มันไม่กระชุ่มกระชวยไม่กระปี้กระเป๋าเหมือนตอนหนุ่มๆเพราะฉะนั้นเขาควรจะมีลูกหาบเขาควรจะมีตัวช่วยก็คือมาดูเอลอูกาเต้นะครับแล้วก็นี่สำคัญลูน่เนี่ยนะครับมันจะแผงลิศมันจะสร้างประโยชน์ได้มากที่สุดเนี่ยให้มันเล่นเกมรุกไปเลยให้มันสร้างสรรค์เกมรุกนะครับคอยเปิดป้อนจับจ่ายหรือสอด ตัวขึ้นไปยิงให้มันอยู่ใกล้กรอบเขตโทษคู่แข่งนะเอาบรูโนมาคู่กับกาเซมิโรแล้วใช้เมสันเมาส์โอเคนะเข้าใจเห็นอยู่นะว่าช่วงหลังเนี่ยนักเตะหมายเลขเจ็ของแมนเชสเตอร์อยู่ในเตดคนนี้เนี่ยฟอร์มดีขึ้นเล่นดีขึ้นมีความขยันทุ่มเทมีวินยัยนะครับแต่เราจะเห็นว่าท่านในเรื่องของเกมรุก ในเรื่องของการขับเคลื่อนนะครับในเรื่องของการสร้างสารรค์เกมเนี่ยมันไม่ผ่านมาต้องนานแล้วเวลาลงมามันทําอะไรไม่ค่อยได้นะครับมันไม่มีลูกแบบพลิกหนีคู่แข่งลูกแบบคิลเลอร์พาสหรือลูกแบบสอดตัวขึ้นไปยิงตะบันจากโลก,กรอบเกียดตทษอะไรแบบนี้มันไม่มีมันมีเพียงแค่ความขยันทุ่มเทนะครับ ถ้าจะเอาไปเพลดแบบนี้ก็ผมว่าเอาไคก็ได้นะสุดท้ายก็เสียไปตัวหนึ่งจริงๆอามาเดยโลลงโอเคเห็นด้วยเพราะมันมีความคล่องมีความเร็วนะครับเป็นนักเตะที่เอาตัวรอดเก่งนะครับสามารถที่จะกินตัวคู่แข่งได้แต่พอเอาเมสันเมาส์ลงมันไม่ใช่เลยเลยเมื่อวานเนี้ยพูดตรงนะเหมือนไม่ได้ลงเล่นะไม่ได้มีบทบาท นะไม่ได้มีส่วนช่วยให้เกมรุกของแมนยูเนี่ยมันดูมีได้น้ำได้เนื้อนะครับมีความหมือหวาอะไรขึ้นมาเลยสู้เอาอเรฮันโดกานาโชลงซะดีกว่าคือถ้าจะเอาบรูโน่เล่นเป็นมิดฟิลตัวกลางคู่กับเซมิโร่ะนะนะมิดฟิลตัวลุกสองคนคุณใส่อามัดข้างหนึ่งคุณใส่อเรฮันโดกานาโชอีกข้างหนึ่งเลยนะโอเคเข้าใจว่าเอกาโาชเนี่ยแม่งหน้าลำคาญน,นะมันดูแล้วมันดูแล้วแบบโอ้โหเฮ้ยแม่ง เหมือนกางเกงในเข้าตูดอะนะครับเหมือนถุงกางเกงในเข้าตูดอะดูกันนะชวเล่นแต่อย่างน้อยลองสังเกตให้ดีๆนะครับขี้หมูขี้หมามันลงไปเนี่ยน่ารำคาญขนาดไหนเนี่ยแต่เดี๋ยวมันสร้างโอกาสสร้างจังหวะให้ทีมได้เดี๋ยวมันลากๆๆเลยๆเลยยิงนี่จะยิงแป๊กยิงข้ามคานยิงหลุดกรอบหรืออะไรก็ตามแต่แต่อย่างน้อยอ่ะมันได้ทําอะไรบ้างมันได้คุกคามคู่แข่งบ้างไม่ใช่เมสันเมาส์ลงไป เหมือนเป็นวิญญาณไร้ความหมายนะก่อนอัดคลิปเนี่ยผมดูไฮไลท์มาอีกหนึ่งรอบนะครับไฮไลท์นะัดชิงชนะเลิศยุโรป,ปาลีกเมื่อคืนยิ่งดูยิ่งเจ็บใจเชื่อไหมฮะในไฮไลท์ความยาวประมาณเจ็ดแปดนาทีเนี่ยแทบไม่มีโอกาสหวาดเสียวของท็อตแนมฮอสเปอร์เลยยกเว้นจังหวะที่พวกเขาได้ประตู อึ้งเลยไม่มีเลยนะจังหวะที่อองเรโอนาะนาต้องออกแรงเซฟหรือแบบลูกที่เข้าแน่ๆอ้าปากค้างแล้วแล้วรอดไปได้ยังไงไม่มีไม่มีจังหวะหวาดเสียวเลยนะของทอร์นาเมอฮอสเตอร์มีจังหวะที่ได้ประตูและเป็นประตูชัยนั่นแหละพูดถึงประตูชัยก็หน้าโมโ,อโหโอีกนะครับถามว่าสเปอร์บุกกดดันกระนำต่อเนื่องหรือเปล่าก็ไม่ใช่ก็แค่จังหวะหวาดเสียวก็ยังไม่มีเลยแต่บทจะเสียประตู นะฮะเสียแม่งดือ้อเสียแม่งง่ายเสียแบบไม่มีเหตุผลและไม่ต้องการความเข้าใจใดๆทั้งสิ้นไอ้สัตว์อันดับแรกเลยมึงเสียบอลง่ายจากตรงกลางอันดับต่อมาคุณปล่อยให้เขาเปิดเข้ามาในกรอบเขตโทษเนี่ยโอ้โหไอ้เฮียหมูชิบหายยืนหางไม่กระตือรือร้นนะฮะไอ้คนไอ้คนประกบตัวเปิดคือนุแซมัลาวียืน ก็ย้อนก็แย้งให้เขาเปิดเข้ามาถามว่าเปิดเข้ามาน่ากลัวไหมก็ไม่ได้น่ากลัวอะไรอีกคนทำประตูอย่างเบนนันจอนสั้นน่ะไอ้จอนสันน่ะมันเล่นไม่ได้ด้วยซ้ำมันไม่อยู่ในใ,ใ,ในในในร่างกายมันยังมันยังจัดระเบียบให้เล่นจังหวะนั้นไม่ได้เลยอ่ะกองหลังเข้าไปสองคนมั่วๆสู่ๆเตะกองแกงกึกกักบอลเด้งไป โดนกระเด้งกลับมาสุดท้ายคนที่เด็กผีหวังว่าเฮ้ยมันจะมีความปรสารจัมันจะช่วยเซฟประตูให้กับแมนเชสเตอร์ยู่ในเตดได้บ้างมันก็พุ่งเฮียอะไรของมันก็ไม่รู้นะฮะพุ่งเป็นลิเกเลยเหมือนไม่อ่านเกมเหมือนไม่เหมือนไม่ระวังเหมือนไม่เตรียมตัวมาก่อนขยับปุ๊บพอบอลมาค่อยๆกลิ้งดึงดๆๆโอ้โพุ่งไป พุ่งเหมือนพุ่งสุดตัวเหมือนพยายามแล้วอ่ะเหมือนกูเต็มที่แล้วอันนี้ไม่ได้อคตินะฮะขอโทษไม่ทันบางคนบอกโอ้ยเอไออะไรก็โทษโอนาน่าโทษโอนาน่าใครไปเซฟได้วะเข้าใจได้ฮะคิดอย่างเงี้ยคิดได้แต่มันก็อดคิดกลับกันไม่ได้เช่นเช่นกันนะว่าแล้วลองเป็นผู้หลักตัวคนอื่นนะที่มันมีระดับมากกว่านี้ จังหวะนั้นมันควรจะเซฟได้หรือเปล่าลองกลับกันดูนะฮะเป็นวิคาริโอในระทวารของทรัลน่มอสเปอร์หรือแม้แต่ในาะทวารคนเก่าของแมนยูเองไม่ต้องพูดชื่อไม่ได้คตินะแต่ผมว่าไม่ง่ายจะเซฟได้วะเกมรับนะครับ เขาไม่ได้บุกกดดันไม่ได้สร้างความลำบากใจอะไรให้กับเกมรับตัวเองเนี่ยมากมายเลยบทจะเสียประตูเสียดือด้อเสียง่ายๆให้เขาเป็นต่ออีกนะครับต่อให้เขาก่อนพอไปต่อให้เขาก่อนให้เขานำขึ้นไปก่อนทีนี้ก็เหนื่อยหนักเพราะว่าเกมรุกของตัวเองเนี่ยมันไม่ได้มีประสิทธิภาพ ไม่ได้มีความหลากหลายไม่ได้มีไอเดียอะไรเลยนะฮะอาศัยความความสามารถเฉพาะตัวเป็นสำคัญแล้วก็ขึ้นอยู่กับฟอร์มการเล่นของหนวดกับตันทีมบรโนโนแฟนันวันไหนมันระเบิดฟอร์มนะครับวันไหนมันโชว์ฟอร์มเป่งปลัง่งทีมก็จะได้อันนี้ส์งไปวันไหนมันเล่นไม่ออกเช่นเมื่อคืนนี้นะจ่ายผิดจ่ายถูก วัดแม่งไม่มีดึงจังหวะไม่มีอะไรเลยกูจะวัดแม่งยันเตะคูจะรีบกูจะร้อนรนกูจะไปอย่างเดียวนะถ้ารู้จักเยือเกเย็นมากกว่านี้มันก็จะดีกว่านี้นะครับนี่นี่ก็จ่ายจ่ายจ่ายเสียจ่ายเสียจ่ายเสียมีโอกาสก็ทําไม่ได้อีกนะครับพบูโนนเล่นไม่ได้ก็อย่างที่เห็นครับแล้วบูโนนนี่แปลกนะเกมสําคัญเกมบิ๊กแมช นะครับเกมที่มีความหมายก็มักจะเป็นแบบเนี้ยมักจะเล่นไม่ค่อยออกเวลาเด็กผีคาดหวังอะไรไว้เยอะๆมักจะทำให้ผิดหวังเมื่อคืนนี้ก็เป็นอีกครั้งนะฮะที่บรูโน่แฟนันทำให้เด็กผีเนี่ยผิดหวังส่วนไอก,กุไรจราจอนนะฮะไม่ต้องไปพูดถึงอะไรมากเมื่อวานนี้มีดีอยู่จังหวะเดียวคือจังหวะที่วิคาริโอในยาวรของสเปอร์เขาพลาด แล้วก็บอลกระเด้งมาเข้าทางนะฮะแล้วก็ขึ้นเทคขึ้นมงนะครับข้ามข้ามผู้หลักประตูไปแต่ว่าโชคไม่ดีก็ยังมีผู้เล่นของทอตแนมฮอสเปอร์เนี่ยตามลงไปสกัดออกจากเส้นได้แบบเฉียดฉิวเลยทีเดียวนะเป็นมิกกี้ฟันเด์เฟนที่ตามไปกระโดดไตออกมาได้หวุดวิดโอกาสแมนยูก็พอสมควรนะครับแต่ก็อย่างที่เราเห็นกันเป็นประจำอ จังหวะสุดท้ายปราศจากความเฉียบคมไม่ค่อยมีความเด็ดขาดสักเท่าไหร่กว่าจะได้ประตูนึงเนี่ยโอ้โหมันต้องยิงหลายทีนะเมื่อคืนนี้มีจังหวะยิงถากเสาออกของอาหมาัดนะครับมีจังหวะมงไปโดนเซฟของลุกชอจังหวะมงของฮอยลุนที่ถูกสกัดออกจากเส้นจังหวะที่อเริฮันโดกานาโชหลุดมายิงก็ถูกปัดไปนะครับ จริงๆจ,จบเครื่องแรกเนี่ยถ้ายังไม่เปลี่ยนตัวเด่ยก็ต้องจ้องแล้วนะฮะว่าไอ้หอยลุนนะครับไม่ค่อยจะมีประโยชน์สักเท่าไหร่เมสันเมาส์นี่ถูกเอเลี่ยนลักพาตัวไปกลางสนามเลยผ่านไปห้าสิบห้านาทีต้องขยับแล้วหกสิบนาทีต้องขยับแล้วเนียมริมปล่อยนะฮะไปถึงนาทีที่เจ็ดสิบเอ็ดค่อยถอดหอยลุนกับเมสันเมาส์ออก กาดาโชมีเวลานะครับแค่20นาทีเราจะเห็นว่าพอกาดาโชลงมาปุ๊บเกมมันเริ่มมีชีวิตชีวามากขึ้นมันเริ่มมีแบบมีลุ้นมากขึ้นอนะ่ะเกมรุกอะ่ะนะครับแต่คุณกลับปล่อยเมยสันเมาส์ไว้ในสนามเนี่ย71สบนาทีเห็นความแตกต่างชัดเจนเมสันเมานสนาม์อยู่ในสนามกับกาดาโชอยู่ในสนามอโมริมนะฮะเข้าใจยึดมั่นในอุดมการในสูตรของตัวเองในปรัชญาลุกหนังของตัวเอง นะแต่บางทีเนี่ยมันต้องรู้จักพลิกแพลงรู้จักยืดหยุ่นไปตามสถานการณ์บ้างถ้าคุณเป็นยอดกุญซื้อคุณต้องทำเพื่อผลการแข่งขันไม่ใช่ทำเพื่อย,ยึดมั่นในอุดมการของตัวเองนึกออกไหมครับเมื่อคืนนี้กว่าจะเปลี่ยนเอากองหลังออกแล้วส่งตัวลุกลงมานะครับมีเซ็นเตอร์แบ็กสาตัวจนถึงนาทีที่9ก้ามิบ กว่าจะถอดดอกูออกแล้วให้ลูกชอไปเล่นแบ็กซ้ายใส่เมนูลงมาเพิ่มกลางรอนาทีรอถึงนาทีที่เก้ามิบรูเบนอโมริมนะครับจบเกมก็เหมือนเดิมนะโค้ชแมนอยู่ทุกคนเป็นเหมือนกันหมดต้องใช้คำคมๆนะอืนะม,นะมากด้วยข้อคิดก <c oughs> <c oughs> ็ขอแสดงความด,ด,ดีกับ พวกพีพี่ด้วยนะฮะเด็กคงไม่ใช่ขอแสดงความยินดีกับกองเชียร์ตาไกา่ทุกหมู่เหล่าครับ